โอเค ฮัลโหล สวัสดีฮะ คลิปนี้เป็นคลิปมาชี้แจงเนาะสำหรับอนาคตของช่องนี้ ซึ่งผมได้บอกคนใน Discord ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ว่าผมจะทำการย้ายช่องออกเนาะ ซึ่งถามว่าใจหายไหมก็ค่อนข้างใจหาย อันนี้ผมพูดจริงๆ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเกินไปกับช่องในปัจจุบัน สองพันสี่ร้อย ซับนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาถึงตอนนี้เนาะ อนาคตทิศทางของช่องนี้ผมอาจจะไม่ลงคลิปแล้วนะฮะ ช่องใหม่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ description ด้านล่าง เป็นอาชื่อวิสิตชัยฟลุกนะครับผม ซึ่งตอนนี้โปรไฟล์อะไรผมก็ยังคิดไม่ออกเลย แต่เดี๋ยวคนจะคิดออกเองแหละเนาะ พูดจริงๆจากความรู้สึกนี้ก็แบบน้ำตาซึมนะ สองพันสี่ร้อย ซับ คือก็ทำมากี่ปีเกือบสองปีแล้ว ใช่ปะวะ ก็ปีกว่า ก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออ ก็ปีกว่าเองไม่ถึงสองปี แต่มันก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างที่ยาวนานอยู่ ใจหายเหมือนกัน โอเค ไว้เจอ ไว้เจอมาใน เอ้ย ไว้เจอกันในช่องหน้านะฮะ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ